วิญญาณของน้ำก็ไม่มีวิญญาณของไฟก็ไม่มีวิญญาณของลมก็ไม่มีวิญญาณของต้นไม้ก็ไม่มี วิญญาณของภูเขาก็ไม่มีเพราะภูเขาก็จัดลงในธาตุดินแล้ว สิ่งที่เป็นของแข็ง สิ่งที่เป็นของเหลวซาบซึมก็จัดเป็นธาตุน้ำสิ่งไหนที่เป็น อบอุ่นก็จัดเป็นธาตุไฟ สิ่งไหนที่พัดไปมา ก็จัดเป็นธาตุลม ดินน้ำไฟลมล้วนๆไม่จัดว่ามีวิญญาณ ส่วนที่มีวิญญาณเข้าไปครองสิงยึดถือเอาเป็นเจ้าของก็คือกิเลส ท่านพูดมานั่นในทางพุทธศาสนา วัดวาศาสนาก็อาศัยดินอาศัยต้นไม้ถึง ธาตุดินน้ำไฟลม แต่ว่าอาศัยชั่วคราวในชั่วปฏิบัติ ไม่ได้หวังจะเอาดินน้ำไฟลม ไปเข้าสู่พระนิพพานด้วย เช่นอาศัยตาหูจมูกลิ้น กายใจเป็นเครื่องปฏิบัติ เพื่อพ้นทุกข์ก็เหมือนกัน ไม่ได้หวังว่าเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจไปพระนิพพานด้วย เพราะยัง จะได้เบื่อแน่หน่ายแน่คลาย ได้ถอนอะไร ในตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ ที่นี่ถ้าหากว่าเข้าใจว่า พระนิพพาน อนุปาทิเสสนิพพาน ต้องเอาใจไป ก็เป็นความเข้าใจผิดอีกเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้น พระนิพพานก็บกพร่องจะได้เอาใจไป จากรูปขันธ์นามขันธ์อยู่ ใจที่ บัญญัติว่า สิ้น กิเลสแล้วคือใจสะอาด ก็เป็นแต่สักว่าใจอยู่ของเก่านั่นเอง เหตุฉะนั้นท่านจึงบัญญัติว่า รูปเจตสิก นิพพาน รูปจิต รูปก็เป็นอย่างหนึ่งจิตก็เป็นอย่างหนึ่งเจตสิกก็เป็นอย่างหนึ่งนิพพานก็เป็นอย่างหนึ่ง ท่านไม่ยืนยันว่าใจเป็นพระนิพพานพระนิพพานเป็นใจ สรุปแล้วก็ คือใจ เป็นหัวหน้า ประพฤติเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน ถ้าเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานแล้วจะมาบัญญัติใจเหมือนเก่า ก็ไม่ถูกเพราะกายเป็นอันอื่นแล้วเพราะกายเป็นธรรมอันไม่ตายแล้ว ไม่บัญญัติใจเสีย ส่วนพระอรหันต์ที่ยังไม่ตายนั่นบัญญัติใจ จิตหลุดพ้น จากอาสวะ ส่วนตายแล้วไม่บัญญัติว่าใจ เพราะเหลือวิสัยที่จะบัญญัติอีก เหลือวิสัยที่จะมาบัญญัติของหยาบๆส่วนพระอรหันต์มรณภาพแล้วไม่บัญญัติว่าใจ บัญญัติว่า อมตังไม่พยังคตา งะตา ถึงธรรมอันไม่ตาย ใครเป็นผู้ถึงธรรมอันไม่ตาย ก็ทำอันไม่ตายถึงทำไม่ตาย ทำอันไม่ตายถึงทำอันไม่ตายอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืน เหตุนั้น พระสารีบุตร จึงบอก พระยมกะว่า คุณจงหาพระอรหันต์ในขันธ์ห้าเถิด จงหาดูสิ หาพระอรหันต์ในขันธ์ห้า นั่นก็รูปเสียนั่นก็เวทนาเสียนั่นก็สัญญาเสียนั่นก็สังขารเสียนั่นก็วิญญาณเสีย หารูปนั่นก็ผมนั่นก็ขนนั่นก็เล็บนั่นก็ฟันนั่นก็หนังนั่นก็เนื้อนั่นก็เอ็นนั่นก็กระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า สมมติว่าเป็นธาตุดิน นั่นก็เป็นดินเสีย ทีนี้ธาตุน้ำดีเสลดน้องเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกน้ำไขข้อน้ำมูด อันนั้นก็เป็นธาตุน้ำไปเสีย ไฟที่ยังกายให้อบอุ่นไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรมไฟที่ยังกายให้กระวนกระวายไฟที่เผาอาหารให้ย่อย อันนั้นก็เป็นธาตุไฟเสีย ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนั้นก็เป็นลมเสีย ทีนี้ เวทนาความเสวยสุขทุกข์ อุเบกขาอันนั้นก็เป็นแต่สักว่าเวทนาเสีย อย่างนี้ สัญญาความจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำโผฏฐัพพะจำธรรมารมณ์อันนั้นก็เป็นแต่เสีย เป็นแต่สักว่าสัญญาไปเสีย สังขารปรุงแต่งแห่งจิต บางคราวนึกดีบางคราวนึกชั่วบางคราวนึกดีก็เรียกว่า กุศลจิตบางคราวนึกชั่วก็เรียกว่าอกุศลจิต บางคราวนึกกลางๆไม่ดีไม่ชั่วก็เรียกว่าอพยากฤตก็เรียกว่าสังขารอีกเหมือนกัน ทีนี้วิญญาณจักขุวิญญาณอาศัยรูปกระทบในตาเกิดความรู้ขึ้นเรียกจักขุวิญญาณ อาศัยเสียงกระทบหูเกิดความรู้ขึ้นเรียกโสตวิญญาณอาศัยกลิ่นกระทบจมูกเกิดความรู้ขึ้นเรียกฆานวิญญาณ อาศัยรสกระทบลิ้นเกิดความรู้ขึ้นเรียกชิวหาวิญญาณอาศัยโผฏฐัพพะกระทบกายเกิดความรู้ขึ้นเรียกกายวิญญาณ อาศัยธรรมเกิดกับใจเกิดความรู้ขึ้นเรียกมโนวิญญาณอันนั้นก็เป็นแต่สักวิญญาณไปเสีย ก็ผมหาพระอรหันต์ ในขันธ์ห้าไม่ได้เสียแล้ว เธอหาพระอรหันต์ในขันธ์ห้าไม่ได้ถูกแล้วจริงอยู่ ถ้าอย่างนั้นเธอจะยืนยันว่าพระอรหันต์ตายแล้วสูญทำไม สารีบุตรกลับซ่อนเข้ามาถามอีก ที่นี่ถ้ามีผู้ถามว่า ถ้าพระอรหันต์ตาย มีผู้ถามท่านจะตอบยังไง พระสารีบุตรย้อนถาม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่เที่ยงนั้นดับไปแล้วครับจะตอบอย่างนี้ ถูกละดีละดีละ อุบายพยามกะ อุบายพระสารีบุตร แก้พยามกะ พยามกะบอกว่ายืนยันว่าพระอรหันต์ตายแล้วศูนย์ ศูนย์โดยประการทั้งปวงอีกเสียด้วย ถ้าจะใช้คำว่าศูนย์ก็ศูนย์แต่เพียงโลภโกรธหลงเท่านั้นสิ่งอื่นไม่ศูนย์เพราะธรรมอันไม่ตายมีอยู่ ผู้ที่เขาถือว่าตายแล้วศูนย์ก็เหมือนกัน ใครเป็นผู้รู้ว่าศูนย์ ก็ผู้มันรู้อยู่นั่นน่ะมันไม่ศูนย์น่ะ ใครเป็นผู้ไปยืนยันว่ามันตายแล้วศูนย์ ผู้ไม่ศูนย์สิไปยืนยัน ถ้าหาว่าศูนย์แล้วจะรู้อะไรอีกทีนี้ พระอรหันต์บัญญัติไม่ขึ้นใช่แล้วจะบัญญัติผู้รู้ก็ไม่ขึ้น เพราะท่านไม่คล้องอยู่ในผู้รู้
ข้อปรารถนา เป็นที่น่าปฏิบัติ ตามมาดู นิพพานังปรมังสุญญังสัพนะธรรมานิพพานังปรมังสุขัง เป็นที่ ที่ว่า พระนิพพานเป็นสิ่งพระนิพพาน สุขก็เบาทุกข์ก็เบาแบบตัวใดเป็นโตนิพพานเป็นที่น่าปฏิบัติ
โอ้อันนี้เนาะ
พระนิพพาน
คือสำหรับพระนิพพาน บัญญัติสุขว่าเป็นสุข บัญญัตินอก บัญญัติในหังแม่นนอกแต่ว่าบ่มีผู้ใดไปยืนยันเอาสุขมาเป็นเจ้าของ ที่นี่บ่มาเกิดแก่เก็บตายบ่มาโลภมาโกรธมาหลงอีกก็เลยจัดว่าเป็นสุข บ่ได้มีรูปขันธ์นามขันธ์ไม่ได้มีรูปขันธ์นามขันธ์ก็เลยจัดว่าเป็นสุข แต่ผู้ที่เสวยสุขอยู่ในพระนิพพานเนี่ยมันไผเดียวนี่ บ่ได้มีสำคัญว่าไผสุข
เป็นนิพพาน
ไม่ได้สำคัญว่าไผสุข พระพุทธเจ้าก็บ่ได้สำคัญว่าเจ้าของสุขอยู่เดียวนี่ เพราะหมดความสำคัญแล้ว จากสำคัญว่าสุขได้ แต่มีชีวิตอยู่ แต่หากว่าติดสุข ข้าพเจ้าพิจารณาสุขในพระนิพพานตามเป็นจริงของสุขพระนิพพาน ข้าพเจ้าพิจารณาทุกข์ ในวัฏสงสารตามเป็นจริงของทุกข์แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ติดอยู่ในเงื่อนทั้งสอง ถ้าข้าพเจ้าติดอยู่ในเงื่อนใดเงื่อนหนึ่งอุปทานและวิญญาณปฏิสนธิของข้าพเจ้าก็มี เหตุนั้นวิญญาณปฏิสนธิและอุปทานของข้าพเจ้าความยึดมั่นถือมั่นจึงไม่มี ข้าพเจ้าจึงไม่ได้อะไรในอดีตข้าพเจ้าจึงไม่ได้อะไรในอนาคต ข้าพเจ้าและจึงไม่ได้หวงอยู่ในปัจจุบัน และข้าพเจ้าก็ไม่ได้ สำคัญตัวว่าอยู่ในที่สูญสารอีกด้วย ที่ว่าพระนิพพาน นิพพานังปรมังสูญยัง พระนิพพานเป็นที่ว่างเปล่า ว่างจากโลภโกรธหลง ว่างจากเกิดแก่เจ็บตาย ว่างจากอุปทานภพชาติทั้งหลาย พระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะไม่มีชาติเพราะไม่มีภพ เพราะไม่มีทุกข์มาเจือปน สิ่งไหนที่มีวิญญาณครองสิงสิ่งนั้นก็ต้องเป็นทุกข์ ถ้าอย่างนั้นก็ศูนย์สิ ศูนย์หรือไม่ศูนย์พระนิพพานก็ไม่ได้ยืนยันข้าพเจ้าเป็นพระนิพพานนี่เองข้าพเจ้าเป็นผู้ศูนย์พระนิพพานก็ไม่ยืนยัน ข้าพเจ้านี่เองเป็นพระนิพพานเป็นผู้ไม่สูญ พระนิพพานก็ไม่ได้ยืนยันเพราะหมดการยืนยัน และหมดการปฏิเสธแล้ว หมดการเขียนหมดการลบแล้ว หมดรายได้หมดรายเสีย
ตัวสวย
หมดรายรับหมดรายจ่าย
ที่จะได้ตัวสวย
นะ
ตัวสวย
ใช่เกาะ
ตัวสวยพระนิพพานเนี่ย
ตัวเสวยพระนิพพานเสวยวิมุตติสุข พระสุขเกิดจาก การพ้นกิเลสอาสวะเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วัน หมายความว่าพระอรหันต์ยังไม่ตายพระบรมศาสดายังมีอยู่ยังไม่สิ้นชีวิต เพราะกิเลสนิพพานเฉยๆขันธ์ยังไม่ทันนิพพาน พอพระอรหันต์สิ้นชีวิตก็เรียกว่าขันธ์นิพพาน เมื่อพระอรหันต์ยังไม่สิ้นชีวิตก็มีแต่กิเลสนิพพานเท่านั้น จึงเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสแล้วแต่ยังเหลืออยู่เบญจขันธ์ อนุปาทิเสสนิพพานดับทั้ง เบญจขันธ์ด้วยทีนี้ ไม่มาก่อเบญจขันธ์อีกถึง พระนิพพานเป็นของละเอียดที่สุด พระโสดาบันมองเห็นพระนิพพาน มองเห็นพระนิพพาน
คือพิจารณาไปนะว่าสำหรับคำว่านิพพานละเอียด เป็นของสร้างวัตถุที่อะไรความสะอาดแบบหากินยากคือว่านี่ แม่ว่าคอยตั้งใจพิจารณาใน อยู่ตอนเรามีคิดที่ใน ของฟังนี่
การไปการมาไม่มี
จับตัวจะเป็นเลย
การจุติไม่มี พระนิพพานไม่ใช่เหมือนโหราศาสตร์ พระนิพพานไม่ใช่ดินน้ำไฟลม พระนิพพานไม่มีที่อยู่พระนิพพานไม่ได้ไป ไม่ได้อยู่ ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงจันทร์ พระนิพพานไม่ใช่เหมือนโหราศาสตร์เหมือนภายโลก เหมือนฝ่ายโลก เหลือวิสัย ของปุถุชน คนหนาที่จะเดาด้น ที่นี่ เมื่อเราเห็นความเกิดแก่เจ็บตายในวัฏสงสารเป็นทุกข์มาก เราจึงจะสำเนียกพระนิพพานถูก ถ้าเราไม่เห็นการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ชาติชาติภพภพการท่องเที่ยวในวัฏสงสารมันเป็นทุกข์มาก จิตใจของเราก็ไม่ยินดีในพระนิพพาน เราก็ตีความหมายในพระนิพพานไม่ออก ถ้าหากว่า เราเห็นว่าชาติชาติภพภพเกิดเกิดแก่แก่เจ็บเจ็บตายตายโลภโลภโกรธโกรธหลงหลง เป็นทุกอย่างเต็มที่ ถ้าเราเห็นในจิตในใจของเราโดยเฉพาะตนอย่างนี้แล้ว เราก็จะสำเนียกพระนิพพานถูก ถ้าอย่างนั้นเราก็สำเนียกไม่ถูก เป็นของเหลือวิสัยของเราเสียแล้ว แต่ว่าไม่เหลือวิสัยของท่านผู้อื่น เช่นนักมวย เขายกก้อนหินหนักๆได้นะแต่ไม่ เหลือวิสัยของเราแต่ว่าเขาไม่เหลือวิสัย